การฝากธนบัตรในตู้ เอ ที เอ็ม เราไม่จำเป็นต้องไปที่เคาน์เตอร์ธนาคาร วิธีการง่ายมาก คลิปนี้มีคำตอบ มาดูกันเลย อันดับแรก สอดบัตร เอ ที เอ็ม เข้าไปในช่อง Introduzir o cartão จากนั้น ใส่รหัส สี่ ตัวลงไป เลือก Depósitos e outras operações เลือก Entregas e Depósitos การส่งและการฝากเงิน เลือก Depósito de notas na própria conta หมายถึงฝากธนบัตรเข้าไปที่บัญชี เอ ที เอ็ม ที่เราใช้อยู่ตอนนี้ รับสลิป เลือก Sim ให้ดำเนินการต่อ เลือก Continuar ธนบัตรที่ฝากได้ ห้า สิบ ยี่สิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อย สองร้อย เสร็จแล้วเตรียมธนบัตรที่เราจะฝากเข้าไปที่ช่อง Depósito de notas e cheques จำนวนธนบัตรถูกต้อง เลือก Confirmar เสร็จแล้วก็เอาบัตรออก เลือก Retirar cartão หยิบบัตร และสลิป เป็นการเสร็จขั้นตอน